สวัสดีครับ ผมนายธนาภพ หมั่นต่อม นักศึกษาปริญญาโท คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง สาขานวัตกรรมการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอนำเสนอบทความวิชาการในหัวข้อ เกณฑ์ในการเลือกทำเลพัฒนาอะพาร์ตเมนต์ในเขตกรุงเทพมหานคร
ที่อยู่อาศัยถือเป็นปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ จากสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน จึงทำให้ที่อยู่อาศัยมีความต้องการมากขึ้น รวมถึงในปัจจุบัน ประชากรมีการเคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัยด้วยเหตุผลต่างๆ เช่น เพื่อการศึกษาต่อของผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัด เพื่อหางานทำในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ รวมถึงเพื่อความสะดวกสบายและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้ธุรกิจที่พักอาศัยประเภทให้เช่าต่างๆ เกิดขึ้นอย่างมากมายทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางของแหล่งงาน เขตอุตสาหกรรม และสถานศึกษา เช่น กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมไปถึงจังหวัดใหญ่ๆ ที่เป็นแหล่งพื้นที่เศรษฐกิจตามหัวเมืองต่างๆ จากการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องพบว่า ที่อยู่อาศัยประเภทเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ และหอพัก ยังเป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าอย่างมาก จากเหตุผลข้างต้นนี้ ทางผู้วิจัยจึงสนใจทำการศึกษาวิจัยในหัวข้อ เกณฑ์ในการเลือกทำเลพัฒนาอพาร์ตเมนต์ในเขตกรุงเทพมหานคร โดยทำการวิเคราะห์เกณฑ์ในการคัดเลือกทำเล และปัจจัยที่มีความสำคัญในการคัดเลือกทำเล และนำเสนอเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการคัดเลือกทำเลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ของงานวิจัย งานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาหาเกณฑ์และปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลือกทำเลของการพัฒนาอพาร์ตเมนต์ในเขตกรุงเทพมหานคร ขอบเขตของการศึกษา 1. ขอบเขตด้านพื้นที่ ศึกษาทำเลที่เหมาะสมในการพัฒนาอพาร์ตเมนต์ในเขตกรุงเทพมหานครเท่านั้น 2. ขอบเขตด้านผู้ให้ข้อมูล เก็บข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นผู้ประกอบการในการพัฒนาโครงการเกี่ยวกับธุรกิจอพาร์ตเมนต์ไม่น้อยกว่า 2 โครงการ โดยใช้แบบสัมภาษณ์เป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูลและความคิดเห็นจำนวน 5 คน ระเบียบของการวิจัย 1. ศึกษาและทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อสำรวจเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกทำเล รวมทั้งปัจจัยที่มีผลต่อการคัดเลือกทำเล เพื่อพัฒนาอพาร์ตเมนต์ในเขตกรุงเทพมหานคร 2. คัดกรองเกณฑ์ในการคัดเลือกทำเล และปัจจัยที่มีผลต่อการคัดเลือกทำเลที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาวิเคราะห์หาเกณฑ์ที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกทำเล ในการพัฒนาอพาร์ตเมนต์ในเขตกรุงเทพมหานคร 3. สร้างแบบสัมภาษณ์ในการเก็บข้อมูล โดยให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินความสำคัญของปัจจัยที่มีผลต่อหลักเกณฑ์ ซึ่งใช้มาตราวัดของริเกิลแบบ 5 ระดับ กำหนดให้ 1 คือน้อยที่สุด 2 คือน้อย 3 คือปานกลาง 4 คือมาก และ 5 คือมากที่สุด เพื่อนำค่าที่ได้มาวิเคราะห์หาปัจจัยที่มีความสำคัญ 4. สรุปเกณฑ์ในการคัดเลือกทำเลและปัจจัยที่มีผลต่อการคัดเลือกทำเล ในการพัฒนาอพาร์ตเมนต์ในเขตกรุงเทพมหานครที่ได้จากการวิจัย จากข้อมูลในตารางผลการวิจัย สามารถสรุปผลได้ว่า ปัจจัยที่มีผลมากที่สุดในการกำหนดเกณฑ์การเลือกทำเลคือ ด้านเขตทำเลที่ตั้ง ซึ่งผู้วิจัยได้แบ่งทำเลที่ตั้งโครงการออกเป็น 5 พื้นที่ ดังนี้ 1. พื้นที่กรุงเทพตอนบน 2. พื้นที่กรุงเทพชั้นใน 3. พื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออก 4. พื้นที่กรุงเทพฝั่งธนบุรี และ 5. พื้นที่กรุงเทพย่านศูนย์การค้าธุรกิจ และมีเกณฑ์ของการคัดเลือกทำเลเพื่อพัฒนาอพาร์ตเมนต์ที่สำคัญดังนี้ ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันได้แก่ 1. ใกล้ร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าชุมชน 2. ใกล้แหล่งชุมชน 3. ใกล้ตลาดสด และ 4. ใกล้ห้างสรรพสินค้า ด้านคมนาคมได้แก่ 1. ใกล้ถนนสายหลัก 2. ใกล้ป้ายรถประจำทางหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง 3. ใกล้รถไฟฟ้า BTS MRT Airport Link และ 4. ใกล้ถนนสายรอง ด้านสาธารณูปโภคและสาธารณูปการได้แก่ 1. ใกล้โรงพยาบาล และ 2. ใกล้แหล่งศาสนา ด้านแหล่งงานได้แก่ 1. ใกล้บริเวณอาคารสำนักงาน 2. ใกล้สถานศึกษา 3. ใกล้ศูนย์ราชการ และ 4. ใกล้สนามบิน ผลข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์นี้ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการคัดเลือกทำเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ทำเลที่มีศักยภาพและมีความเหมาะสมต่อโครงการ ผมนายธนาภพ มันต่อม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ